ค่ะ
อีกหนึ่งเทศกาลที่สำคัญค่ะคือเทศกาลวันวาเลนไทน์ซึ่งต้องบ่อกว่าจังหวัดตรังเนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล
ใช อ๋อเขามีทุกปีกิจกรรม
ถูกต้องถือว่าเป็นการสร้างตำนานรักใต้ท้องทะเลตรังนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมารวมพูดคุยนะคะวิวาห์ใต้สมุทรสองพันยี่สิบสี่คู่รักดำน้ำจดทะเบียนสมรสใต้ท้องทะเลตรังนะคะเรื่องนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับคุณจิราวดีอ่อนวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะต้อนรับท่านเข้าสู่พิรับข่าวข่าวค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะผอค่ะก่อนอื่นค่ะขอสอบถามก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยความสวยงามของท้องทะเลตรังเนี่ยที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาในจังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ท้องทะเลตรังตอนนี้มีความสวยงามสมบูรณ์เต็มที่เลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ เอ่อทะเลมี ไม่มีคลื่นลมอะนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
ในจังหวัดเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
อากาศดีค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศดีช่วงนี้เหมาะสำหรับการเที่ยวทะเลตรังมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้ในเรื่องของการวิวาห์ใต้สมุทรนะคะอย่างพิธีวิวาห์ใต้สมุทรกับการได้รับบันทึกสถิติโลกใน
ค่ะ
Guinness World of Record ที่จะสร้างตำนานรักใต้ท้องทะเลเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จากที่เราเคยทำงานวิวาห์ใต้สมุทรมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
อืม
ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะมีการพิธีการ แต่งงานวิวาห์ใต้สมุทรขึ้นในจังหวัดตรังนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด คู่นะคะ
อา
อืม
ซึ่งงานจะจัดทั้งหมด สาม วันนะคะ สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะจัดในพื้นที่ของจังหวัดตรังกระจายไปทั้งอำเภอกันตังนะคะ
ค่ะ
สิเกา อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอนายงนะคะ
ค่ะ
อืม
ในวันที่ สิบสาม เนี่ยค่ะ เราก็จะรับทั้ง สิบเอ็ด คู่นะคะ ที่โรงแรมเรือเช็คอินนะคะ
ค่ะ
ช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีรดน้ำสังนะคะ แล้วก็ที่สวน พญารัศดานะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งในพื้นที่ของสองเส้นทางของจังหวัดตรัง
อืม
ได้แก่ เอ่อ เมืองเก่าทับเที่ยงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปถ่ายกับ street art เก๋ๆเท่ๆนะคะ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเป็นเส้นทางของผ้าทอนาหมื่นศรีเป็น
อืม
ตำนานเกี่ยวกับผ้าทอแห่งความรักนะคะ ไป
ค่ะ
อืม
ไปนาหมื่นศรี
ค่ะ
พอตกเย็นนะคะ ก็จะมีงานเกี่ยวกับฉลองคล้ายๆกับการฉลองสละโสดนะคะ
ค่ะ
ที่ ที่แถวนายงนะคะ ก็จะมี กิจกรรม ที่กระช่องหิวนะคะก็จะมีการรับประทานอาหารดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะ
ค่ะ อื ม
อืม
เป็นงานเลี้ยงสละโสดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนงานพิธีจริงๆนะคะก็จะมีอยู่ประมาณเช้าวันที่สิบสี่นะคะเราก็เริ่มต้นเช้าด้วยการทำบุญไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ปล่อยปูที่ท่าเรือปากเมงนะคะคู่หนุ่มสาวก็จะได้เป็นการทำบุญก่อนที่จะไปจดทะเบียน
อืม
นะคะที่
ค่ะ
ที่เกาะกระดานนะคะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ก็จะลงเรือไปเกาะกระดานในช่วงเช้าของวันที่สิบสี่นะคะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายก็จะเป็นการลงไปจดทะเบียนใต้น้ำที่หินก้อนเดียวหน้าถ้ำมรกตนะคะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แล้วก็ หลังจากเสร็จพิธี ทางท้องทะเลแล้วนะคะเราก็กลับมางานเลี้ยงที่สวนทับเที่ยงในตอนเย็นนะคะเป็นเลี้ยงเกี่ยวกับ เลี้ยงฉลองงานวิวาห์นะคะซึ่งเป็นอาหาร ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังนะคะเรา
ค่ะ
อืม
ก็คัดสรรเมนูจากที่ขึ้นชื่อจากร้านต่างๆในจังหวัดตรังเข้ามาเสิร์ฟคู่บ่าวสาวที่บริเวณหน้าสวนทับเที่ยงนะคะเราก็จะจัดเวทีจัด โต๊ะดินเนอร์ไว้ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ๋อค่ะ
อืมได้เห็นบรรยากาศภาพ
ใน
insert ตอนนี้รู้สึกว่า โอ้โห ชื่นมื่นกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ถือเป็นการสร้างตำนานรักเลยค่ะผอ.ค่ะ
ใช่
อืม
ทีนี้ผลตอบรับที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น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 อีเวนท์ที่แสดงให้เห็นว่าความพร้อมของจังหวัดตรังในการรองรับ นักท่องเที่ยวกลุ่ม wedding นะคะในอนาคตถ้าคิดจะแต่งงาน
ค่ะ
ริมทะเลหรือเอาบรรยากาศทะเลเนี่ยก็ควรมาจังหวัดตรัง
อืม
ลืมบอกไปค่ะวันที่สิบห้าก่อนที่ คู่บ่าวสาวจะกลับนะคะเราก็จะพาไปขอพร
ค่ะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่อำเภอกันตังนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอกันตังก็มาอวยพรคู่บ่าวสาวนะคะ
อื
ค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เราก็คิดว่างานครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นการ
อืม
จุดประกายว่าเออ จังหวัดตรังเนี่ยก็จะสามารถเป็นจุดหมายปลายทางของคู่รักได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ในการจัดงานแต่งงานหรือ ฮันนีมูนหลังจาก จัดงานแต่งงานมาแล้วนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนใช้พื้นที่จังหวัดตรังตั้งแต่ตอนเริ่มนะคะก็คือ
ค่ะ
ก่อนแต่งงานมาถ่ายพรีเวดดิ้งในพื้นที่ unseen ของจังหวัดตรังก็ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
หาดทรายต่างๆก็มีความสวยงาม
ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันก็ อาหารของตรังก็อร่อยนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับการมาจัดเลี้ยงแขก ในพิธีนะคะแล้วก็
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีชายหาดที่สวยงามนะคะเกาะกระดานนะคะที่ติดหนึ่งในอันดับหนึ่งของโลกนะคะที่เป็นหาดสวยงามเหมาะสำหรับผู้บ่าวสาวที่จะมาฮันนีมูนนะคะ
อืม ค่ะ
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 อ๋อ
ก็
ผอค่ะทีนี้ในส่วนของวิวาห์ใต้สมุทร สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ไฮไลท์ของงานมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็พลาดไม่ได้บ้างคะ
ไฮไลท์ของงานนะก็จะมีหลายส่วนนะคะส่วนที่ทุกคนสามารถร่วมได้ก็คือกระบวนการช่วงที่มีการรดน้ำสังช่วง
ค่ะ
อืม
แห่ค่ะก็จะมีการแห่ในจากจากในเมืองนะคะนั่งรถหัวกบแห่คู่บ่าวสาวไปที่สวนทับสวนพญารัศดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงตอนเย็นที่มีงานเลี้ยงที่สวนทับเที่ยงนะคะก็จะมีกิจกรรมของททท.ที่เป็นกิจกรรม
ค่ะ
Food Fest Season of Love อะค่ะก็จะมีการจำหน่ายอาหารนะคะก็จะเป็นธีมของอาหารแห่งความรักนะคะก็
ค่ะ
อืม
คนตรังก็สามารถไปแจมตรงนั้นได้นะคะในกิจกรรมนอกจากนี้คนตรังในช่วงนี้ก็จะเป็นสามารถทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะพร้อมรองรับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเข้ามานะคะให้เขาเห็นความพร้อมของจังหวัดตรังนะคะน้ำด้านต่างๆที่จะตัดสินใจว่าจะมาจัดงานแต่งงานที่นี่ในอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะผอคะฟังแล้วเนี่ยตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยยังมีเวลาถ้าหากว่าฉัน
ค่ะ
ค่ะ
สนใจอยากจะสมัครไปร่วมงานวิวาห์ด้วยเนี่ยยังเปิดรับสมัครอยู่อีกไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ตอนนี้ได้สิบเอ็ดคู่นะคะเป้าของเราก็คือทั้งหมดสิบสี่คู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังยังยังสะดวกอยู่นะคะแต่ฝากถามแฟนด้วยว่าสะดวกไหมเพราะว่ามีบางคนก็ประสานมาโอ้
อืม
ค่ะ
ยสนใจมากเลยครับอยากเข้าร่วมแต่พอสัก
ค่ะ
อืม
พักอ่ะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมไปถามแฟนก่อน
อ๋อก็คือมี
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ถามแฟนเลย
ก็เลยมี
แต่เขาเขาเขาอยากจัด
ติดต่อก็มาสอบถามก่อน
เขาอยากมาร่วมอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ยินดีค่ะก็ยังมีเวลาอยู่
ค่ะ
อ่
ค่ะจะ
ก็เราก็จะเปิดรับถึงวันที่สิบนะคะเพราะ
า
อืม
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมงานเตรียมพิธีอะไรไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
ก็มามาแต่ไม่เชิงมาแต่ตัวหรอกก็คือมีชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานะ
อืม
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็มีผู้ติดตามมาสักคนหนึ่งเพื่อมาช่วยแต่งหน้าเปลี่ยนชุดอะไรประมาณนี้
อ่า
ค่
ค่ะ
ในในในงานค่ะเพราะว่ากิจกรรมเราแน่นมาก
ะ ในการ
ค่ะ
อืม
คงไม่ไม่มีเวลาที่จะมาจัดการตัวเองถ้าเป็นคู่บ่าวสาวต้องมีผู้ช่วยเข้ามาด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในการสมัครอะค่ะจะมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะหรือว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายก็คือ มีค่าประกันนะคะ เพราะว่าบางคนสมัครแล้วไม่มาอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
อืม
แต่เราจะคืนให้หลังจากเสร็จงานก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่เตรียมมาก็คือช่างแต่งหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามที่จะมาช่วย take care ด้านต่างๆนะคะ
อืม
ก็แค่นั้นเองอะค่ะ มันเหมือนกับไม่ไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะมากค่ะ
ค่ะ
งาน
อืม
อืม
นี้เหมือนกับฟรีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
เพราะว่ามาให้ถึงตรังอะค่ะ
อืมค่ะ
โรงแรมอะไรทางงานก็จัดจัดให้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นหน้าเพจไว้ให้แล้วนะคะ บนหน้าจอ
อืม
ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยก็พิมพ์ไปได้นะ ไปค้นหากันได้นะคะ แล้วก็ไปติดต่อสอบถามกันได้นะคะ
ค่ะ
ตรัง Underwater Wedding Ceremony อ่า Ceremony นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วเหมือนกันนะคะ ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ห้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้ ผอ.คะ ในส่วนของข้อกำหนดว่าข้อจำกัดในการเข้าร่วมกิจกรรมอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอายุหรือว่าเรื่องสุขภาพ แล้วก็รวมถึงการตรวจสอบประวัติเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยเรามีการตรวจสอบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆเราเราเราเปิดกว้างนะคะ เพราะว่าใน ที อาร์ ไม่ได้กำหนดอายุไม่ได้กำหนดเพศสภาพด้วยซ้ำปีนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือเป็น แอล จี บี ที ก็ยังมาได้เลยนะคะ
อ๋อ
อืม
ก็คือไม่ปิดกั้น
ก็ ไม่ปิดกั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเท่าเทียมมีความเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่การที่จะลงน้ำอะค่ะ เราต้องดูสุขภาพเราหน่อย ถ้าใครไม่สะดวก
อา
เราก็จะให้ให้คอยบนเกาะกระดานนะคะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกจะลงดำน้ำได้มีความพร้อม เราต้องดูความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ ดูสุขภาพของคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ ว่ามีความ
อืม
อืม
ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแสดง
อืม ผอ.ค่ะ เหมือนอย่างถ้าหากว่าคนที่เขายังแบบเหมือนว่ายน้ำไม่เป็นแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนนี้เราจะมีการเตรียมความพร้อมให้กับคู่บ่าวสาวก่อนไหมคะ เหมือนกับว่าฝึกอะดำน้ำฝึกว่ายน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆดำน้ำมีคนดำน้ำโดยที่ว่ายน้ำไม่เป็นมีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเราก็มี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 การฝึกซ้อมนะคะ แต่ถ้าคนว่ายน้ำดำน้ำว่ายน้ำไม่เป็นเลยหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะให้คอยอยู่บนบนฝั่งค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือบนเกาะกระดานก็จะมีมีทีมดูแลค่ะ
อ
อืม
ในส่วนที่จะลงไปจดทะเบียนเนี่ย
ืม
ก็ต้องดูความพร้อมของเอ่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
อะไรด้วยหลายอย่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นดำน้ำลึกนะคะค่ะ
อืม ใช่ เหมือนอย่างที่เราเห็นในภาพอยู่เลย
เราก็คำนึง ถึงความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมแต่เราก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อืม
อืมอย่างงานนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องทุกปีนะคะมีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมนี้กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเอ่อชาวต่างชาติที่จะเข้ามาร่วมค่ะเป็นยังไงบ้างคะมองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ปีนี้มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมสองคู่นะคะจาก
อืม
อืม
ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ
ค่ะ
ก็ จริงๆพื้นที่ตรงที่ เราลงเรือค่ะหาดปากเมงอ่ะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของ จังหวัดตรังอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะเส้นทางตรงนั้นมีกิจกรรมต่อเนื่องมีร้านค้ามีอะไรหลายอย่างที่สามารถต่อเนื่องได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
เหมือนงานวิวาห์ใต้สมุทรเนี่ยค่ะ บางคู่เขาก็จัดวิวาห์ชายหาดนะคะ
อืม
เพื่อน
อืม
เพื่อนผอ.ก็เคยไปแต่งงานตรงริมหาดปากเมงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะตรงร้านร้านอาหารต่างๆเนี่ยเขาสามารถจัดเป็นซุ้มแต่งงานได้เลยค่ะ
อื
แล้วก็มี
ม
อืม
งานเลี้ยงฉลองมีอะไรครบ
ค่ะ
สูตรตรงนั้นได้เลยค่ะก็
อืม
ก็ถือว่ามา มาที่เดียวแล้วก็ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งคนที่มาร่วมงานก็ได้เที่ยวต่อได้เลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
อื มค่ะ
ไม่
นี่วันนี้ถือว่าครบรสมากๆเลยค่ะผอค่ะวัน
คือ
ค่ะ
นี้ต้องขอขอบคุณผอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
เชิญ
ค่
ค่
มาเที่ยวตรั
ะ
ะ
งเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่นะคะถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปรวมกันได้นะคะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดรับอยู่แล้วสิบเอ็ดคู่เปิดทางเพจในสิบสี่คู่ยังเลือกวางเลยน้องด้า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ระวังเลยไปได้เลยสมัครจะถึงวันที่สิบสมัครไม่ได้แล้ว
ไปเลยไหม อ่า พันปรือแต่งไปแล้วเอ้าตายเลยไม่ฝืนนะคะใครเด็กกำลังเอ่อมองหาเนี่ยนะก็คืออยากรู้ว่าเอออยากจะไปแต่งที่ไหนดีนึกไม่ออกก็ไปที่จังหวัดตรังได้นะคะ
เองได้แล้ว <laughs> ค่ะ อืมลองไปรวมกิจกรรมนี้ก่อน
ไปสร้างตำนานรักกันได้ในปีที่เย็บเจ็ดปีนี้นะน้องด้าถือว่าโอ้ก็จัดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปรวมกันได้กิจกรรมของเขาเขาบอกว่า
เอ อ ค่ะ อืมกิจ
สิบสามถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นี้แล้วก็เปิดรับสมัครจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ อืม สิบ ใช่ค่ะแคบเลยนะคะตอนนี้
โอ้ยอย่ารอชานุ้ยละไม่ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์เราอีไปแหละ
<laughs> เออเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
อีไปแต่งอ่ะ <laughs> ใช่เลยนะคะเอาไปติดตามกันนะคะ
<laughs> ค่ะ